สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้แอมมี tip ดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังจะเลือกซื้อ ASUS ZenFone 2 ทุกรุ่นค่ะ แล้วกลัวว่าซื้อมาแล้วเนี่ยเครื่องจะเป็นปัญหา วันนี้แอมก็เลยนำ tip ที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถ check ได้ค่ะว่าเครื่องของเพื่อนๆนั้นซื้อมาแล้วมีปัญหาตรงจุดไหนหรือไม่ สามารถทำงานได้เต็มที่หรือเปล่า โดยไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันให้เสียเวลาเลยค่ะ เพียงแค่ทำตามขั้นตอนง่ายๆที่แอมนำมาฝากในวันนี้ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็แค่เข้าไปเครื่องคิดเลขของตัวเครื่องค่ะ อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเข้าไปที่เครื่องคิดเลข มันมีฟังก์ชันพิเศษอยู่ค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆกดไปที่ จุด 1 2 3 4 5 ค่ะ กดเครื่องหมายบวก แล้วก็เท่ากับ ก็จะเข้าสู่โหมดการทดสอบค่ะ โดยก็จะบอกส่วนต่างๆไว้ว่า แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ CPU เท่าไหร่ แล้วก็มีการทดสอบต่างๆ มากมาย เพื่อนๆจะเลือก test ทั้งหมดเลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็น test เป็นอย่างๆไปก็ได้ ก็มีให้เลือกมากมายค่ะถ้าเข้าไปดู สามารถเลือกได้เลย โดยไม่ต้อง test ทั้งหมดของตัวเครื่องก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้ทุกส่วนของตัวเครื่องว่ามีปัญหาตรงไหนบ้าง โดยที่เราไม่แน่ใจแล้วเราก็กด test ไปทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างคะกับ tip ดีๆที่แอมนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ก็อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะคะ จะได้รู้ว่าเครื่องของเรานั้นมีปัญหาที่ตรงไหนบ้าง จะได้แก้ไขกันได้ถูกจุดว่ามีปัญหาที่ซอฟต์แวร์หรือว่าฮาร์ดแวร์สำหรับครั้งหน้านะคะแอมจะมี tip อะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้channel ของเราด้วย วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ